Reform Shell เฮ้ย มาแล้ว ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะ เพื่อการดูที่ชัดกว่าเดิมร้อยเท่าไง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมคำว่าสายตาน่ะมันหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ อูซอฟกี้นายน่ะหน้าตาแปลกๆนะแต่เมื่อกี้แล้ว ตอนนั้นนายคือเมตามอนแน่นอน นั่นไงล่ะ โป๊แตกนะทุกคนนะ <laughs> สายตามันหลอกฉันไม่ได้หรอกนะงั้นวันนี้คือผมจะทำการรีวิวตัวแปะที่ไม่มีใครสามารถรีวิวได้แน่นอน ไม่ใช่ไม่สามารถรีวิวติไม่มีใครรีวิวแน่นอนทุกคนนั่นก็คือ เมตามอนนะทุกคนนะ <laughs> ดูดิโอ้โหแล้วก็ดู skill มันนะทุกคน skill มันเหมือนกันเลย Reform Shell นะจะมาดูว่า skill มันเป็นมันจะเป็นยังไงเนาะ
Okay.
พลังโจมตี <laughs> ลืมใส่ของไนโคเลยเออนะขอยืมของหน่อยนะ เป็นถ้วยเร็วเป็นถ้วยเออนั่นแหละดูหน้าตามันดิ เอาหายแล้ว เอช พี คือหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะพลังโจมตีคือหกหมื่นสามโจมตีพิเศษคือสี่หมื่นหก speed หนึ่งพันเก้าร้อยกำลังคือหนึ่งหมื่นห้ากำลังแบบพิเศษหนึ่งหมื่นห้านะโอเคไหม แต่คร่าวๆแล้วไม่สามารถอัพดาวได้นะมันตัดแค่สองดาวเนาะก็แง่แล้วนะอันนี้ก็เต็มเรียบร้อยโอเคประมาณนี้นะ <laughs> เราจะไปดูกันว่า Animation Skill มันเป็นมันจะเป็นยังไงนะโอเคปะ เนี่ยรู้เหมือนกันนะฮะทุกคนคือมันเป็นตัวที่ไม่คาดคิดไงแล้วผมก็ไม่คาดคิดว่าจะมันมันจะรีวิวได้นะ เอ่อต้องลองกับเลเวลน้อยๆก่อนแล้วกันนะลูเกียมาเลย มาเมตามอนท่าปกติด้วยนะเก่งกล้านายทำอะไรลงไปนะหืมโกดะ <laughs> ไปต้มเรียบร้อยนะ โอเคมาจังหวะนี้นะอืม skill ไหนดีล่ะ skill ไหนดีล่ะซ้ายหรือขวาหรือกลางดีล่ะนะ อืมในเหมือนกัน skill เลยนี่หว่า มา Reform Shell อืมเข้าไปแบบว่าระเบิดนะผมว่า skill ที่สองไม่น่าใช่นะมันจะเป็นถ้วยนะผมบอกเลย <laughs> น่าจะเป็นถ้วยนะผมเดา มา Reform Shell ไอ้ทุก skill เลยนี่หว่า ไม่ไม่ไม่ ulti จะแบบว่าแปะไปก็ได้นะ ulti แบบว่า Reform Shell เฮ้ยมาแล้ว <laughs> กันหมดเลยนี่หว่า ว่าจะมีแอนิเมชัน ulti มาแมวอะไรเนี่ย Reform Shell เออพุ่งไประเบิดเหมือนกันเนาะ นะ Reform Shell นั่นแหละโอเค อืม ulti เหมือนดูมันจะใช้นะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ Reform Shell เหมือนกันนะทุกคนผมแน่ใจว่าถ้าปกติมันจะตีท่าผีเข้าหรือเปล่านะผมว่าไม่น่าได้นะเราจะมาลองดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะถ้าไม่ได้คือนะถ้ามันมีผลเกี่ยวข้องกับเกมนี้เลยนะโอเคไหม Reform Shell อืมเข้าด้วยฮะ น่ากลัวไหมล่ะหลุมศพ <laughs> หลุมศพปาดหน้าน่ะนั่นแหละหลุมศพขึ้นมาที่หน้าเลยนะ Reform Shell นี่ไงระเบิดตายอย่างตัวเนาะ Reform Shell ลูเกียนอน ulti แล้วนะมา Reform Shell <laughs> เหมือนเดิม สองแสน damage ก็ถือว่าแรงเรื่องแล้วเนี่ยมาลูเกียใช้ ulti มาเนาะขึ้นน้ำกระแสวาลีมา โลเกียอยากได้มากเลยนะตอนนี้ผมกำลังเก็บเศษอยู่รอก่อนแล้วกันนะรีฟอร์มเชล มีฮิวนะรีฟอร์มเชลทีนึงสูนาเมหนึ่งที่ ผัดกันลูกผัดกันรับฮะรีฟอร์มเชลปิชาเรียบร้อยนะทุกคนทำการปิชาเรียบร้อยนะ เนี่ยเป็นถ้วยด้วย <laughs> อยากเห็น skill เป็นถ้วยอ่ะใครมันจะไปคิดหาทำนะทุกคนคือแหม เป็นเป็น <laughs> เนี่ยเป็นถ้วยเรียบร้อยนะถ้ามันมีท่านี้จริงนี่มันจะฮามากเลยนะผมบอกเลยเนี่ยแบบว่าบัฟโลไงประมาณนี้เนาะ ก็นะหวังอะไรมาไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนที่ผ่านมาเท่านั้นนะเพราะงั้นเราก็ทำการ ลาก่อนเลยแล้วกันนะ มาชิปขอออกกัน ประโยชน์ของมันน่ะมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะทุกคนคือมันไม่สามารถจะไปโจมตีใครได้หรอกถึงมันจะสองแสน damage ก็เถอะนะ โอเคมาลูสโตนรีมูฟเอาหมดเลยแล้วก็ไดโค เอาของคืนนะถึงแม้จะดูโหดร้ายไปหน่อยก็เถอะนะ ก็ลาก่อนแล้วกันปลดล็อก นายน่ะ มีหน้าที่เพียงแค่อย่างเดียวอยู่ไหนมานี่เลย เอาไปรีเวล ฮ่าฮ่าได้มาแล้วอ่ะนะ โอเคหน้าที่ของมันมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ มาไลโคจะหกดาวม่วงแล้วนี่ อ่าลูคาริโอล่ะ อืม หน้าที่อย่างเดียวของมันอ่ะนั่นก็คือ เปลี่ยนร่างเป็นโปเกมอนที่เราต้องการใช้นะทุกคนโอเคเนาะอย่างเช่นผมเอาไลโคเนี่ยผมขาด ผมมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่พอมีเมตามอนตัวนี้มาก็เท่ากับสองตัวนะถือว่าใช้ได้นะไลโคผมใกล้หกดาวม่วงแล้วใกล้ที่จะรีวิวได้แล้วเนาะแต่ผมเคยพูดไว้เมตามอนนายนี่โจมตีแรงมากเลยเนี่ย
Okay.
界消えて。